เอา ตามมาทำไม รถติดมากับรถแมคโคร อ้าวลงเลยอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆนี่วันนี้น้องโกเล่นรถก่อสร้างอยู่ในบ่อทรายนะเพื่อนๆเมื่อน้องโกก็ไม่รู้นะเพื่อนๆว่าพี่แอมไปไหนเล่นคนเดียวเหงาจึงนี่ ขุดทรายกันเลยคออย่างยาว เฮ้ยวิทยุเรียกพี่แอมดีกว่า ผิดข้าง ฮัลโหลครับพี่แอม มานี่หน่อยมาเล่นบ่อทรายกับโก้หน่อย โอเคครับมาเร็วๆนะ มาเลยนะ โอเคแค่นี้แหละ bye bye โอเคเดี๋ยวพี่แอมมา จ้าเอพี่แอมมาแล้วครับโอ้โหพี่แอมมาช่วยน้องโก๊ะเร็วมาช่วยให้เป็นขุดเป็นบ่อเลยนะ
โอเค
นี่น้องโก๊ะจะสร้างสะพาน
สะพาน
สะพานโอเคสะพานโอเคพี่แอมใช้แมคโครคันนี้ครับ
โอเค หรือยัง
ไปเลยครับ
โอเค ไหนไปเทตรงไหนครับ
ไปตรงนู้นเลยครับ
โอเค
ทางตรงนี้ขึ้นยากจริงๆ พี่แอมครับพี่แอมของเราคันนี้นะ
โอเค
โอ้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  ว่าพี่แอมจะขุดง่ายเพราะบุ้งกี่มันยาวนะเพื่อนๆมันเป็นบ่อได้มันเป็นบ่อได้ไวนะเป็นบ่อได้ไว ใช่ โอเค ยังถอยเลยถอย โอ้พอแล้วครับน้องโก๊ะแปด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  เทตรงนี้นะพี่แอม ตรงนี้มันบอก ตรงนี้ โอเค ได้ให้เป็นเนินแบบฝั่งหนึ่ง โอ้ติดไปไป โกยโกย โอเค แปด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  แปด ดูดินก้อนนี้สิ โอเค รถไถอะไรเสียงอย่างนี้เนี่ยเขาจะ ถอยมาถอยมาถอยไปเลยถอยมา ถอยมา ถอยมา เบรก เอานะเอาเลย ไปแล้ว ปรับองศา ไม่ใช่สไลเดอร์ มาอีกมาอีก <laughs> โอเค เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลย ขึ้นไปขึ้นไปนี่ลงขึ้นขึ้นโอเค ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห เสียงแบบ ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง โอ้ไม่ชำนาญเลยเดี๋ยวหักเงินเดือนดีไหมเนี่ย โอเค ดีมาก ไปเอาอีกมา ขึ้นอยู่หันไปสวิงไปเลย โอเคยกขึ้นเลยจ้า ไปพอแล้วสวิงไปเลยพอแล้วว้าวสวิงอีก โอ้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 ย กงโกกงก้อย เอาอันนี้ลง โอเคเอาขึ้นเลยจ้า บายบาย โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย ไป ไป